สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันต่อในวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 นะครับ ก็เข้าสู่วันที่ 4 แล้วของความขัดแย้ง
ใช่ค่ะ แม้ว่าจะเริ่มมีข่าวดีเรื่องการทูตเข้ามาบ้าง แต่ว่าเสียงปืนตามแนวชายแดนก็ยังไม่สงบดีเท่าไหร่ค่ะ
ครับ วันนี้เราก็จะมาสกัดข้อมูลกันจากแหล่งวิเคราะห์ของเรา เข้าหมเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งในพื้นที่แล้วก็บนโต๊ะเจรจาด้วย
ค่ะ มาเริ่มกันที่สถานการณ์สดๆ ร้อนๆ ในพื้นที่กันก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้ 27 กรกฎาคม มีความเคลื่อนไหวอะไรสำคัญบ้าง
ครับผม
คือข้อมูลจากกองทัพภาคที่ 2 หรือทพ2เนี่ยเขายังบอกว่าสถานการณ์ยังตึงเครียดอยู่นะคะ เริ่มมีเสียงปืนจากฝั่งกัมพูชาตั้งแต่เช้ามืดเลยประมาณ 4:30
ตั้งแต่เช้ามืดเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอช่วง 8 โมงเช้าก็มีรายงานที่น่ากังวล คือการยิงจรวด BM-21 ค่ะ เป็นจรวดหลายลำกล้อง โจมตีเข้ามาแถวแถวปราสาทตามเมืองทม
โห BM 21 นี่ถือว่าเป็นอาวุธค่อนข้างหนักเลยนะครับ แล้วภาพรวมพื้นที่ปะทะล่ะครับ ยังรุนแรงเหมือนวันก่อนๆไหมหรือว่า
ทพ2เขารายงานว่าจุดที่ยังยิงกันหนักๆเนี่ยลดลงนะคะ เหลือประมาณ 7 พื้นที่ จากวันก่อนที่มี 10 พื้นที่
อ๋อ ลดลงมาบ้าง
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่ยังน่าจับตาก็คือยังมีการใช้พลซุ่มยิงอยู่ แล้วก็มีความพยายามจะเคลื่อนรถถังเข้ามาใกล้ๆปราสาทตาควายด้วยค่ะ
หรอครับ
ค่ะ มันก็เหมือนกับว่าถึงภาพรวมจะดูเหมือนเบาลงนิดหน่อย แต่การเผชิญหน้าจริง ๆ มันยังอยู่ค่ะ อาจจะยังคุมเชิงกันอยู่
ครับ แล้วผลกระทบกับพี่น้องประชาชนคนไทยล่ะครับ วันนี้มีรายงานเพิ่มเติมไหมครับ
มีรายงานบ้านเรือนเสียหายเพิ่มอีก2หลังค่ะ แล้วก็น่าเสียใจมีสัตว์เลี้ยงตายไป 5 ตัว อันนี้จากจรวดที่ไม่รู้ชนิดแน่ชัด
โห น่าเห็นใจนะครับ
ค่ะ ส่วนยอดผู้อพยพนี่ก็ยังเพิ่มขึ้นอีกนะคะ วันนี้เพิ่มมาอีกเกือบหมื่นคนเลยคือ 9,646 คน ทำให้ยอดรวมตอนนี้แสนกว่าแล้วค่ะ 107,077 คน ก็ต้องเตรียมศูนย์พักพิงกันใน 7 จังหวัดชายแดนเลย
ตัวเลขสูงมากจริง ๆ ครับ แล้วทางด้านสาธารณสุขล่ะครับ คงรับภาระหนักต่อเนื่องเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ วันนี้มีผู้บาดเจ็บเพิ่มอีก1คน รวมสะสมตอนนี้ก็ 36 คนแล้ว ส่วนโรงพยาบาลนี่ได้รับผลกระทบรวมๆแล้ว 19 แห่งเลยนะคะ
19 แห่ง
ค่ะ ต้องปิดให้บริการเพิ่มอีก 4 แห่ง รวมเป็น 11 แห่งที่ปิดไปแล้ว แล้วก็มีอีก1แห่งที่ต้องลดบริการลงเหลือแค่ฉุกเฉินเท่านั้น นอกจากนี้รพสต.หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็เสียหายไปอีก3แห่งค่ะ
ครับ ฟังดูสถานการณ์ในพื้นที่ยังน่าเป็นห่วงมากทีเดียว ถ้าเราจะลองสรุปตัวเลขความสูญเสียสะสมตั้งแต่เริ่มเหตุการณ์ วันที่ 24 จนถึงวันนี้แหละครับ พอจะมีภาพรวมไหม
ค่ะ ถ้าญาติรวมๆตั้งแต่ 24 ถึง 27 กรกฎาคม ฝ่ายไทยเรามีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด 20 รายนะคะ แยกเป็นพลเรือน 13 ราย แล้วก็ทหารอีก 7 นาย
ครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บรวม 45 รายค่ะ เป็นพลเรือน 31 ทหาร 14
แล้วทางฝั่งกัมพูชาล่ะครับ มีข้อมูลไหม
เป็นตัวเลขประเมินนะคะ ส่วนพลเรือนเสียชีวิต 8 ราย แล้วก็มีผู้บาดเจ็บรวมๆอีกกว่า 71 ราย แล้วก็ต้องอพยพไปกว่า 35,000 คน
ตัวเลขความสูญเสียทั้งสองฝ่ายนี่หนักหนาจริง ๆ นะครับ ทีนี้เราลองหันมาดูเรื่องความพยายามทางการทูตบ้าง ดีกว่าครับ เหมือนจะเริ่มมีแสงสว่างขึ้นมาบ้าง
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากจริง ๆ คือเริ่มมีแรงกดดันจากต่างประเทศเข้ามาค่อนข้างชัดเจนเลย โดยเฉพาะท่าทีของประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐนะคะ ที่ออกมาเปิดเผยเลยว่าผู้นำไทยกับกัมพูชาเนี่ยตกลงกันแล้วว่าจะเจรจาหยุดยิง
อ๋อ มีข่าวออกมาแล้ว
ค่ะ แล้วก็ใช้คำว่าทันทีไม่มีเงื่อนไขด้วย
ทันทีไม่มีเงื่อนไข การที่สหรัฐโดยเฉพาะทรัมป์เข้ามามีบทบาทแบบนี้ มันมีนัยยะสำคัญยังไงบ้างครับ
ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญมากเลยค่ะ การกดดันแรงๆแบบนี้ โดยเฉพาะคำว่าไม่มีเงื่อนไขเนี่ย อาจจะส่งสัญญาณบางอย่างในภูมิภาค แล้วก็มีข่าวด้วยว่าผู้นำมาเลเซียอาจจะเข้ามาเป็นคนกลางจัดการพูดคุยให้ในวันจันทร์หน้า คือ 28 กรกฎาคม
ครับ
แล้วทางเลขาธิการ UN เองก็ออกมาเรียกร้องให้หยุดยิงทันทีเหมือนกันค่ะ
แรงกดดันมาหลายทางเลย และท่าทีของฝั่งไทยเองล่ะครับ ตอบสนองยังไงบ้าง
ทางรักษาการนายกภูมิธรรมก็ออกมาขอบคุณทรัมป์นะคะ แล้วก็บอกว่าเห็นด้วยในหลักการเรื่องหยุดยิง แต่ว่าก็มีการเน้นย้ำเหมือนกันว่าอยากเห็นความตั้งใจจริง แล้วก็ความจริงใจจากทางกัมพูชาด้วย
ต้องการความชัดเจน
ใช่ค่ะ ต้องการคุยกันแบบสองฝ่ายทวิภาคี เพื่อกำหนดมาตรการหยุดยิงที่มันชัดเจนจับต้องได้ปฏิบัติได้จริง
ครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ในขณะที่เวทีการทูตดูเหมือนกำลังจะเดินหน้าไปได้ แต่เสียงปืนในพื้นที่จริง ๆ มันก็ยังดังอยู่ ภาพแบบนี้มันบอกอะไรเราครับ
นี่แหละค่ะคือความซับซ้อน คือทางทพ2เขาก็วิเคราะห์นะคะว่ามันอาจจะเป็นการยิงที่เขาเรียกว่าทิ้งทวนนะคะ
ทิ้งทวน
ค่ะ
ของบางหน่วยในฝั่งกัมพูชาก่อนที่จะเข้าสู่การเจรจาจริง ๆ จังๆ ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนว่ายังมีความไม่ไว้ใจกันอยู่ หรืออาจจะแค่อยากแสดงกำลังครั้งสุดท้าย
เข้าใจครับ มันก็เลยเป็นความท้าทายว่าจะทำให้หยุดยิงจริงๆได้ในสนามรบยังไง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องสงครามข้อมูลข่าวสาร ข่าวลือต่างๆ ก็ยังมาเรื่อยๆ ทางทพ2ก็ยังต้องคอยออกมาแก้ข่าวอยู่ตลอดเหมือนกัน
สรุปแล้วดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ จากการสู้รบในสนามไปสู่การพูดคุยบนโต๊ะเจรจา โดยมีแรงกดดันจากนานาชาติ โดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยเป็นตัวเร่งสำคัญเลย
ใช่เลยค่ะ กุญแจสำคัญตอนนี้ก็คงอยู่ที่คำว่าความจริงใจที่ทั้งสองฝ่ายต้องมีให้กัน โดยเฉพาะที่ไทยเราเรียกร้องจากทางกัมพูชา แล้วก็การสร้างกลไกหยุดยิงที่มันทำได้จริงขึ้นมา เพื่อให้มันเป็นทางออกที่ยั่งยืนจริงๆค่ะ
ก็น่าคิดต่อนะครับว่านอกเหนือจากการหยุดยิงเฉพาะหน้าแล้วเนี่ยไอ้ปมขัดแย้งที่มันหยั่งรากลึกในประวัติศาสตร์ หรือปัญหาพื้นฐานอื่นๆเนี่ยจะถูกหยิบยกขึ้นมาแก้ไข เพื่อสร้างสันติภาพจริง ๆ ในระยะยาวได้ไหม นั่นสิคะ
โดยเฉพาะเมื่อมองต้นทุนความเสียหายที่มันมหาศาลเหลือเกิน ที่ทั้งสองฝ่ายต้องแบกรับกันไปแล้ว ก็คงเป็นคำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดกันต่อไปนะครับสำหรับ Deep Dive วันนี้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ